Oh, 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 oh. Oh, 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 oh. Oh, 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 oh. Oh, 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 oh. I'm on top of the world, now I'm living. And the good just gets better, keeps on giving. Not even close to the end, it's just beginning. Life is getting lighter while the days are getting brighter, yeah. And it's a good, I won't even worry anymore. Took all my cares, took and kicked them all out the door. Go on and try, come and tell me what you're waiting for. Move and keep on going till your life is overflowing, yeah. I do a dance of victory, 'cause now I'm living good, no, I'm not living like I used to be. Not talk about things, talk about my
สวัสดีครับทีมงานน.การช่างนครสวรรค์นะครับ วันนี้เรามาอยู่กันที่ตำบลบ่อทองนะครับอำเภอบ่อทองจังหวัดชลบุรีนะครับ ก็เป็นแปลงที่ต่อเนื่อง มาจากจังหวัดสระแก้วนะครับ แปลงนี้เป็นพื้นที่ขนาด3ไร่กว่าๆนะครับ ลักษณะแปลงเป็นแบบหน้าแคบแต่ยาวนะครับเป็นแบบผืนผ้านะครับ หน้ากว้างอยู่แค่30กว่าเมตรเองนะครับ ลักษณะดินที่นี่เป็นแบบดินทรายนะครับทรายละเอียดเลยนะครับ โอกาสการกัดเซาะสูงนะครับ แล้วก็ลงไปด้านล่างก็จะเป็นลูกรังนะครับ ตัวเนื้องานที่นี่ก็จะมีสระเก็บน้ำนะครับแล้วก็ตัวคลองแล้วก็ ปรับพื้นที่บริเวณทั้งหมดนะครับ ก็เริ่มต้นจากตัวคลองนะครับ คลองตัวนี้กว้างอยู่ที่4.50 เมตรนะครับ กว้าง4.50 เมตรลึกประมาณ1.60 เมตรนะครับ ก็จะลากคลองเส้นนี้ขุดลากมายาวตามที่มานะครับเชื่อมจากสระน้ำใบใหญ่มานะครับ ก็ที่ขุดเพื่อต้องการเก็บน้ำนะครับเพราะว่า ตอนนี้เจ้าของที่แกก็ปลูกพวกต้นไม้แกก็ใช้การ ไปสูบน้ำใส่ถังมานะครับแล้วก็ เอามาลดเป็นจุดๆก็จะ ยุ่งยากนะครับอันนี้เราขุดเพื่อเก็บน้ำไปเลยนะครับมันจะจบ ปัญหาตรงนี้ไป ทีเดียวเลย สองที่บอกว่าฝนที่นี่ตกเดือนละครั้งนะครับ อันนี้ก็ช่วงที่ผมมาขุด ก็มีรอยตกไปบ้างนะครับก็จะเห็นเป็นลายๆน้ำแบบนี้เลยนะครับ ถ้าดินทรายก็จะเป็นแบบนี้นะครับมันจะเสียรูปไวนะครับถ้าเราไม่เร่งปลูกหญ้าแฝกช่วยมันนะครับ ความคมความ อันนี้มันจะหายไปนะเพราะว่าเป็นดินทรายนะครับมันก็จะไหลลงมากบ อันนี้ก็เป็นช่วงบ่อน้ำกลางนะครับบ่อพักเล็กนะครับ ตอนแรกก็จะเป็น สวนมะพร้าวที่เจ้าของที่แกปลูกไว้อยู่แล้วนะครับ ผมก็มาขุดแต่งขุดอาจจะมีโดนต้นมะพร้าวที่ เจ้าของที่ปลูกไว้ตอนแรกบ้างนะครับ รอบๆก็จะเป็นสวนปาล์มนะครับป่ายางนะครับ ป่าอ้อยนะ ก็อากาศร้อนดีนะครับร้อนๆชื้นๆ ลูกรังนะครับ จะไม่เหมือนดินภาคกลางนะครับเวลาขุดแล้วมันจะ ไม่ค่อยเรียบนะครับ เพราะว่ามันเป็นทรายแล้วก็ปนลูกรังนะครับมันจะหลุดออกมาเป็นเม็ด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 นะครับ แต่ถ้าเป็นอย่างดินภาคกลางนะครับเป็นดินเหนียวเวลาขุดปุ๊บมันจะมาเป็นรูป ตามรูปบุ้งกี่มาเลยนะครับ ในโซนตรงนี้ก็จะเป็นตัวสระน้ำขนาด1งานนะครับ1งานพอดีเป๊ะนะครับคือวัดจากปากสระเลยนะครับ1งานความลึก3เมตรนะครับ วางตะพัก2เมตรนะครับชั้นแรกลงไป1เมตรวางตะพัก2เมตรแล้วก็ลงไปอีก2เมตรนะครับก็รวมเป็น3เมตรพอดี ดินก็เอาขึ้นคันทำคันรอบสระนะครับคันหลังคันรอบสระนี้กว้าง4เมตร50นะครับ ก็ถ้าอัดน้ำได้จริงก็สามารถช่วยเก็บน้ำได้อีกนะครับคันสระที่ยกสูง ผมก็จัดการวางระบบท่อน้ำให้จ่องที่เรียบร้อยนะครับเพราะว่าลักษณะพื้นที่มันลาดเอียงลงมานะครับ ก็ดูจากรอยร่องรอยน้ำเก่ามาถ้าน้ำช่วงหน้าฝนเนี่ยน้ำน่าจะมาตกตรงนี้เยอะน่าดูนะครับรอยมันกัดจนเป็นหลุมเป็นบ่อนะครับผมก็เลยมาวางท่อ ดักน้ำช่วงวินี้ไว้นะครับเพื่อให้มันเข้าไปในตัวสระได้เต็มที่นะครับ แล้วก็วางทางน้ำออกไว้นะครับในกรณีว่าสระน้ำนี้น้ำเกินความจุนะครับ ก็ให้มันระบายทิ้งออกไปตามความลาดเอียงของพื้นที่ต่อไปนะครับ ตอนแรกไม่มีสระนะครับตอนแรกมันเป็นป่ารกๆเลยนะครับก็มีเหมือนแบบเป็นทางน้ำไหลผ่านเฉยๆนะครับมันเก็บน้ำอะไรไม่ได้ อันนี้เรามาขุดสระอันนี้เพื่อเก็บน้ำไว้ใช้ได้ทั้งแปลง3ไร่นี่คือ3ไร่นี่คือปีชนปีเลยนะครับถ้าเก็บน้ำได้เนี่ย น้ำพอใช้นะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ ดินก็ที่ขุดจากเหมืองก็เฉลี่ยขึ้นมาสาดปรับพื้นที่ฝั่งที่เป็นแปลงมะพร้าวฝั่งนี้ด้วยครับเพราะว่าตอนแรกพื้นที่มันลาดเอียงอยู่นะครับ ก็นำมาเฉลี่ยเกลี่ยปรับนะครับ น้ำจากสระพอเต็มสระปุ๊บก็มันจะมาเข้าท่อนี้ก็วิ่งไปตามร่องเหมืองนะครับ เต็มเหมืองปุ๊บก็จะออกท่อ PVC ที่วางไว้นี่ครับเป็นท่อน้ำออกนะครับ ในกรณีที่ว่าน้ำเกินความจุนะครับก็จะออกไปตามพื้นที่ต่อไปนะครับ ถ้าอย่างต้องการจะอัดน้ำให้ได้ปริมาณเยอะนะครับก็แค่มา ปิดปากท่อน้ำออกนะครับก็จะอัดน้ำได้เยอะเลยนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ